จงมี ชา พัน ทุกวันนี้ เจ้าพ่อเจ้าแม่เสด็จปู่เสด็จย่าเสด็จตาเสด็จยาย ขอพร สิ่งใดที่เราต้องการนะครับที่จะขอพวกเราก็ที่ถือหางธูปเอาไว้จะได้ทำการไปปักที่คุณณรงค์นะครับหรือช่างเอ ผู้เป็น ทำคำสั่ง สอน สองท่านนะครับไปแจ้งเพลงไว้ก่อนนะครับ อยากจะรวยอยากจะรวยมาช่วยกันปักหางธูปนะครับจะได้ นี้ขอพระองค์จงประทานพรให้พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย ทดแทนคุณ องค์ครูบาคู่บารมี
ว่าน้อมวันดาต่อบุญญาองค์ทาน สุดเลิศล้ำละเมตตากองตกไม่ตั้งตีฉาบถึงพินดูเรียเทวสินตั้งห่วงยิ่ง องเอวนามงดงามคือไม่ลำ
และสร้างบุญกุศล ได้ตลอดไป ถึงเวลาแล้วจะต้อง ฉันภัตตาหารเพลนะครับตอนนี้เปิดการงาน เปิดการเงิน
ว่าสาธุ ล้ำเลอเลอ สุด ประเสริฐแจ่มใส
ทางพี่เอ๋ท่านเอ๋บอกว่าให้ลำด้านบนหน้าองค์ปู่มุจลิน ที่อยู่ในที่นี้นะครับ กราบพระพร้อมกันนะครับ พุทธัสสะครับว่าตามพร้อมกันนะครับเสสานิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อโรคยา ปะระมาลาต้องการ ขอพระองค์ท่าน พุทธ ก็จะได้กราบทูล ขอสักกายเป็นสัพยาทิพย์ เพื่อจะได้ช่วยรักษา